ถ้าเพื่อนๆเล่นเกม Forsaken เพื่อนๆก็คงจะเคยได้ยินคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งที่ชื่อว่า John Doe และ Jane Doe กันมาใช่ไหมล่ะฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆคู่นี้เนี่ยเขามีที่มาจากไหนกัน แล้วโมเมนต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย John Doe กับ Jane Doe ที่มาของทั้งคู่จะเป็นบัญชีที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงแรกๆของ Roblox ในปี สองพันห้า เลยแหละครับเรียกได้ว่าเป็นยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ ซึ่งในยุคนั้นจะเป็นยุคที่ Roblox ยังอยู่ในช่วงพัฒนา และทดสอบแพลตฟอร์ม และ สอง บัญชีนี้ก็ถูกสร้างขึ้นโดยคุณเดวิดบาซากิหรือก็คือ ซี อี โอ ของ Roblox กับคุณอีริกแคสเซิลที่เป็นผู้ร่วมก่อตั้งครับ ซึ่ง John Doe กับ Jane Doe ก็มีไว้เพื่อใช้ในการทดสอบฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ภายในเกม อย่างพวกการเคลื่อนไหว การสร้างไอเทม และการโต้ตอบกับผู้เล่นอื่นๆนั่นแหละครับ โดย John Doe จะเป็นบัญชีที่ สอง ที่ถูกสร้างขึ้น อย่างเป็นทางการของ Roblox ครับ และใน Roblox บัญชีนี้จะมีรูปลักษณ์แบบตัวละครสีเหลือง ไม่ได้มีไอเทมพิเศษ แถมในช่วงปีแรกๆ ก็ไม่ค่อยเห็นมาออนไลน์เท่าไหร่ครับ เพราะทาง Roblox จะมาออนไลน์แอคนี้ แค่ตอนที่จะทดสอบอัปเดต มันก็จะมีผู้เล่นบางคนที่เห็นเขาโผล่ๆมาในเกมแบบสุ่มๆ ก็เลยทำให้หลายคนงงตาแตกเลยสิว่า เฮ้ย พี่แกเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ย ส่วน Jane Doe ก็จะเป็นบัญชีที่ถูกสร้างขึ้นเป็นบัญชีที่ สาม มาคู่กันกับ John Doe เลยแหละครับ และสร้างขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันอีกด้วย และบัญชีนี้จะเอาไว้ใช้ทดสอบคล้ายกันเลยฮะ แต่จะโผล่มาน้อยกว่า John Doe พอเป็นแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ดูลึกลับมากกว่าเดิมใช่ไหมล่ะครับ ทำให้บางคนบอกว่าทั้งคู่เป็นคู่รักในตำนาน แต่จริงๆแล้วเป็นแค่บัญชีทดสอบเท่านั้นเองฮะ และถ้าถามว่าทำไมอยู่ดีๆ ทั้งคู่ถึงได้กลายเป็นตำนานคู่รักที่แฟนๆ Roblox พูดถึงกันเป็นประจำใช่ไหมล่ะฮะ ซึ่งเรื่องทั้งหมดมันเกิดมาจากความเข้าใจผิดของผู้เล่นที่อยู่ในยุคบุกเบิก ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบ นู่นเลยครับ ในตอนที่ชุมชน Roblox ยังเล็กๆ อาจจะมีคนที่ไม่ได้เล่นเยอะเท่าปัจจุบันนี้ มันก็ทำให้มีแต่พวกข่าวลือเต็มไปหมดครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีผู้เล่นบังเอิญไปเห็นบัญชีของทั้งคู่เข้าเกมมาแบบสุ่มๆ แบบไม่พูดอะไร ก่อนจะหายวับไปกับตา มันทำให้เกิดข่าวลือว่าพวกเขาเป็นผีหรือเป็นแฮกเกอร์ลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในระบบครับ แถมยังมีเรื่องแต่งใน Creepypasta โผล่ขึ้นมาบางเรื่องอีกด้วยครับว่าที่ John Doe ถูกเล่าว่าเป็นวิญญาณของเด็กที่เสียชีวิต และเข้ามาอยู่ในโลกของ Roblox หรือเป็น เอ ไอ ที่สูญเสียการควบคุม และคิดจะแก้แค้นนักพัฒนาครับ ส่วน Jane Doe เธอมักจะถูกมองว่าเป็นแฟนของเขาที่พยายามช่วย แต่ก็ถูกดึงเข้าสู่ด้านมืดครับ แถมยังมีเรื่องที่เป็น fan-made อย่าง The Sad Story of John Doe ที่เล่าว่าจอห์นจะเป็นเด็กกำพร้าที่ถูก Roblox ดูดวิญญาณ ให้เข้าไปอยู่ในเกมทำให้เขากลายเป็นสิ่งชั่วร้ายครับ และบางเรื่องก็เล่าว่าจอห์นและเจนเป็นหัวหน้าของกลุ่มแฮกเกอร์อีกด้วยครับ ซึ่งตำนานพวกนี้ก็ถูกแพร่กระจายผ่านชุมชน Roblox YouTube และ Roblox Creepypasta Wiki รวมถึงเรื่องที่ผู้เล่นได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองครับ อย่างการที่เห็นข้อความลึกลับจากบัญชีพวกนี้ หรือเกมที่พังเพราะพวกเขา ซึ่งความเป็นจริงแล้ว อาจจะเป็นเพราะคอมของเขาขาดก็ได้ครับ แต่แล้วจุดพีคของตำนานนี้ มันก็เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ที่มีข่าวลือว่า John Doe กับ Jane Doe จะทำการแฮ็ก Roblox ทั้งหมดในวันที่ สิบแปด มีนาคมครับ ซึ่งข่าวลือนี้บอกว่าทั้งคู่จะลบบัญชีผู้เล่นทุกคนที่ออนไลน์ในวันนั้น และแน่นอนครับว่าข่าวลือนี้มันไปไวมาก จนสร้างความตื่นตระหนก มันทำให้มีคนเป็นล้านคนไม่กล้าเข้าไปเล่นเกมในวันนั้นเลยเลยครับ มันก็ส่งผลให้ Roblox ในวันนั้นร้างเลย แต่ก็ยังมียูทูบเบอร์อย่างคุณฟามิงโกและคนอื่นๆทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่เพิ่มความฮือฮาก็คือ บางคนอ้างว่าเห็น John Doe ออนไลน์ และส่งข้อความขู่ว่าคุณไม่ควรเข้าเล่นเกมในวันที่ สิบแปด มีนาคมเลย แน่นอนครับ เรื่องนี้มันทำให้ไม่มีคนเข้ามาเล่นเกมในวันนั้น ทาง Roblox ก็ต้องออกมาพูดว่าข่าวลือนี้มันไร้สาระ และบัญชีเหล่านี้ไม่เคยถูกแฮ็กจริงๆครับ แต่ข่าวลือนี้ทำให้ตำนานยังคงอยู่ต่อครับ และในทุกๆปีวันที่ สิบแปด มีนาคม จะกลายเป็นวัน John Doe ทันที ส่วนเนื้อเรื่องใน Forsaken ของ John Doe กับ Jane Doe ก็จะเล่าไว้ว่าในอดีต John Doe ที่เป็นชาว Roblox จะใช้ชีวิตปกติของเขาอย่างมีความสุข และได้แต่งงานกับ Jane Doe แต่อยู่มาวันหนึ่งชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป เพราะเขาทั้งคู่ถูกดึงเข้าไปใน Forsaken โดยสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Specter นั่นเองครับ ซึ่ง Specter ก็ได้เข้าไปควบคุมจิตใจและร่างกายของ John Doe และทำให้พี่แกกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และต้องการที่จะทำลายทุกสิ่งใน Roblox ครับ แถมยังลบความทรงจำทั้งหมดของเขา รวมไปถึงความทรงจำเกี่ยวกับ Jane Doe ที่เป็นภรรยาสุดที่รักอีกด้วย เพื่อที่จะทำให้พี่จอนกลายเป็นเครื่องจักรแห่งการทำลาย ที่ลืมตัวตนของตัวเองไป และถูกขับเคลื่อนโดยพลังมืด เพื่อกำจัดทุกคนให้หมดไปนั่นเองครับ ส่วน Jane Doe ที่เป็นภรรยาของเขาในโลก Roblox ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกดึงเข้ามาใน Forsaken พอเธอเห็นว่าจอนถูกควบคุมโดย Specter และถูกลบความทรงจำทั้งตัวตนของเขาและความทรงจำกับความรักที่เคยมีให้กับเธอ มันก็เลยทำให้เธอตัดสินใจเข้าร่วมเกมของ Forsaken ด้วยความสมัครใจ เพื่อพยายามจะช่วยให้คนรักกลับมาเป็นคนเดิมให้ได้ และเธอก็รู้อีกด้วยว่า Specter จงใจลบความทรงจำของจอนเกี่ยวกับเธอ เพื่อทำให้เขามองเธอเป็นเพียงเป้าหมายในเกมไม่ใช่คนรัก แล้วก็ต้องมาติดตามความทุ่มเทของสาวเจน ในการเผชิญหน้ากับอันตราย เพื่อช่วยคนรักของเธอ และในอนาคต เธอเองจะเป็นหนึ่งในตัวละครผู้รอดชีวิต ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเกมในอนาคตด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็ทำให้ชุมชนเกมไม่ว่าจะทั้งใน Reddit Wattpad และ X ก็ได้พากันคิดว่าอนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไง และมีทั้งการตั้งทฤษฎีสมคบคิด แถมยังมีการวาดรูปแฟนอาร์ต รวมไปถึงการแต่งแฟนฟิกลงใน Wattpad ที่มีเรื่องที่เล่าถึงความพยายามของเจน ที่หาทางจะเข้าหาจอห์นหรือจินตนาการถึงตอนที่จอห์นเริ่มจำเธอได้ และยังมีแฟนๆบางคนคาดเดาว่า ถ้าจอห์นได้ความทรงจำกลับมา เขาจะต้องตกหลุมรักเจนอีกครั้งทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลายเป็นคู่รักในตำนาน ที่แฟนๆชื่นชอบสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ